สวัสดีครับ ไป ลุย โอ้ เปิดให้อย่างดี เปิดหีบ ไอ้เหี้ยกูต้องกดตรงนี้ก่อนกูไปเปิดหีบก่อน <laughs> ฉันเจอพวกนี้ ฉันจำได้ว่ามันเป็นอะไรอะ ช่างแม่ง เอาอะไรต่ออีก อ๋อ ต้องเก็บอีกใช่ไหม ต้องดูอีก ก็ดู โอเค ไม่มีเบาะแสแล้ว ไปต่อ เราหาอะไรอ่ะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย เก็บก่อน เอาเก็บไม่ได้อ่ะ เอาอะไรเนี่ย สาหร่ายทะเล อะไรวะเมื่อกี้เปิดไม่ได้คืออะไร ไอ้เก็บไม่ได้คืออะไร โอ้ย ห้องต่อไปแม่งไขปริศนา puzzle มีบะหมี่กึ่ง เยอะจัง มีบะหมี่กึ่งรสที่ขายอันดับมีดีอันดับหนึ่ง แต่ฉันมีพวกมันอยู่คงมีความสุข ฉันเคยมีอยู่เหมือนกันหรือเปล่านะ อันนี้รูปอะไรอ่ะ ดูสิภาพวาดนี้เหมือนผลงาน นั่นมันเรื่องราวของฮีโร่เหรอ เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ ตอนนี้ก็เริ่มสนใจสไตล์ เวลาต้องศึกษาวิธีการวิจารณ์ในรูปนั่นสินะ ฮีโร่อะไรเหมือนทะเลอะไรไม่รู้ ภาพวาดที่เจอเมื่อกี้ ดูเหมือนจะเป็นภาพที่ผมฟ้าวาดจากเรื่องราวของฉัน ฉันจำได้ว่ามันในตอนนั้น ถ่ายรูปแล้วส่งไปให้เธอดีกว่า ผมฟ้าน่าจะเข้าใจความหมายของฉัน นาย ไม่มีอะไร พูดทำไมไม่มีอะไร แม้ว่าจะเข้าร่วมทีมแล้ว แต่บรรยากาศระหว่างทั้งสามคนก็ยังคงอึดอัดเล็กน้อย เมื่อพฤติกรรมการเลียนแบบเควินของอ่านไม่ออกถูกเปิดเผย ทั้งผู้เลียนแบบและผู้ถูกเลียนแบบต่างก็รู้สึกอึดอัดขึ้นมา เมื่อสบตากันก็รีบหลบสายตาทันที และแม้ว่าพวกเขาจะพยายามรักษาระยะห่างก็ไม่สามารถทำได้เพราะปราสาทนี้แคบจริงๆ นั่นสิ ทั้งๆที่ภายนอกดูใหญ่โต แต่นึกไม่ถึงว่าทางเดินข้างในจะแคบขนาดนี้ อาจเป็นเพราะพวกผู้ช่วยมีขนาดเล็ก ใช่ ทางแคบๆแบบนี้ นอกจากแมวแล้ว คงมีแต่ผู้ช่วยตัวจิ๋วพวกนั้นเท่านั้นแหละที่จะเดินได้ แต่ปราสาทที่ใหญ่ขนาดนี้ไม่เห็นจำเป็นต้องทำให้ทางเดินแคบขนาดนี้เลย หรือว่าผู้ที่สร้างปราสาทจะตั้งใจทำให้เป็นแบบนี้ คนสร้างไม่ใช่พวกผู้ช่วยเหรอ ตอนแรกฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ผู้ช่วยคงไม่ลงมือทำอะไรเองแล้วก็ดูไม่เหมือนฝีมือของ VILV ด้วย ถ้าเป็นหล่อน ภายในปราสาทต้องมีสิ่งที่บ่งบอกถึงตัวหล่อนอยู่มากมายแน่ ใช่ ถ้าเป็นปราสาทที่ VILV ออกแบบ ทุกๆ สามก้าวจะต้องมีปริศนาให้ไข และทุกๆ ห้าก้าวจะต้องมีหีบสมบัติ แบบนั้นถึงจะเป็นเซอร์ไพรส์สไตล์ VILV ว่าแต่ในบรรดาห้องขังที่ว่างเปล่าเมื่อกี้มีข้าวของวางอยู่เต็มไปหมด รู้สึกอย่างกับมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้ขังนักโทษ แต่ใช้เป็นห้องเก็บของ แถมข้าวของพวกนั้นก็ดูคุ้นตา เหมือนเป็นของของผู้อยู่อาศัยในสวนทองคำเลย ไม่สิ นายนึกอะไรออกเหรอเควิน ฉันนึกเรื่องสำคัญขึ้นมาได้ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราเจอในห้องเมื่อกี้เป็นของฉัน เมื่อช่วงต้นปีฉันชอบกินรสชาตินั้นมาก มีหลายครั้งที่ต้องออกไปซื้อเพิ่มตอนกลางดึกเพราะกินจนหมดเกลี้ยง หือ จะว่าไป กิ๊บติดผมที่ดูคุ้นตาพวกนั้นเหมือนกับที่ฉันเคยให้ เจ๊งูเมื่อเดือนที่แล้วเลย น่าเสียดายที่หล่อนไม่เคยใช้เลย ฉันรู้สึกเหมือนจะเห็นของฉันเหมือนกัน มันคืออะไรเหรอ บอกเราหน่อยสิ เงียบแบบนี้ยิ่งอยากรู้เข้าไปใหญ่ มันคือผ้าพันคอสีแดง ฉันซื้อมาหลังจากดูหนังแปลงร่างจบ เพราะอยากได้ผ้าพันคอสีเดียวกับของตัวเอง เอ๊ะ นายมีผ้าพันคอแบบนั้นด้วยเหรอ แต่ทำไมฉันไม่เคยเห็นนายใส่เลย จะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าฉันลองสวมอยู่ในห้องคนเดียวตั้งหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่กล้าพอที่จะใส่ออกไปข้างนอก สุดท้ายก็เลยโยนทิ้งไป ไม่มีอะไร น่าเสียดายที่ฉันไม่ทันได้สังเกตผ้าพันคอผืนนั้น ที่สวมผ้าพันคอสีแดงต้องดูเท่เหมือนฮีโร่ผู้กล้าหาญและสุขุมแน่ ฉันจำได้ว่า VLV เคยบอกว่าโลกแห่งความรักสามารถอ่านความทรงจำของผู้เล่น และจำลองสิ่งของที่พวกเขาคุ้นเคยที่สุดขึ้นมาใหม่ได้ พอกลับไปที่สวนทองคำแล้ว ฉันอยากเห็นนายสวมผ้าพันคอสีแดงผืนนั้นได้ไหม ฉัน ถ้ามีสิ่งของจากสวนทองคำมากมายปรากฏอยู่ในปราสาทแห่งนี้ เป็นไปได้ไหมว่าคนที่สร้างปราสาทหลังนี้อาจเป็นหนึ่งในผู้อาศัยของสวนทองคำ เปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว อย่างเช่น VILV ก็เป็นไปได้ แต่ก็อาจเป็นคนอื่นได้เหมือนกัน หือ นายบอกว่าผู้ช่วยทีมออกแบบจะช่วยนายกับผมฟ้าไม่ใช่เหรอ ไม่แน่อาจมีผู้เล่นคนอื่นมาถึงที่นี่ก่อนหน้า แล้วให้พวกมันสร้างปราสาททรายทั้งหลังให้ตัวเองก็ได้ นั่นสิ ไม่ได้มีแค่ VILV ที่ออกคำสั่งพวกมันได้ แต่การสร้างปราสาทที่ใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้เวลานาน ไปหาเบาะแสที่ห้องขังด้านหน้ากันเถอะ ไม่แน่อาจเจอหลักฐานสำคัญก็ได้ ระหว่างที่พูดคุยกัน ทั้งสามก็มาถึงสุดทางเดิน เบื้องหน้าคือประตูบานคู่ซึ่งกว้างขวางประตูบานอื่นเป็นสองเท่า เอลิเซียผลักประตูให้เปิดออก และพบว่าภายในห้องเต็มไปด้วยสิ่งของมากมาย นี่คือห้องเก็บของเหรอ การตกแต่งแบบนี้ไม่ใช่สไตล์ของดรูคแน่ เขาชอบความเรียบง่าย ห้องของเขาแทบจะไม่มีข้าวของอะไรเลย ใช่ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ เอลิเซียชี้ไปที่กองนิตยสารที่มุมห้อง เขาหยิบขึ้นมาเล่มนึงและเปิดอ่าน มีสูตรและบันทึกที่ซับซ้อนมากมายที่ฉันไม่เข้าใจ แต่ดูเหมือนเป็นตำราวิจัยทางการแพทย์ น่าจะเป็นของรูธ และเริ่มค้นหาในห้อง และไม่นานก็พบหลักฐานเพิ่มเติม ฉันเคยเห็นรูธใส่ที่ปิดตาแบบใสอันนี้ เสื้อกล้ามสีขาวตัวนี้คล้ายกับตัวที่ดรูคใส่เมื่อปีที่แล้ว เก้าอี้ถุงใหญ่ขนาดนี้ นอกจากดรูคแล้วไม่มีใครเอามาชงดื่มแน่ ที่นี่มีของของดรูคมากมายขนาดนี้ ดูเหมือนจะว่า เควินหยุดชะงักเมื่อเห็นเอลิเซียดึงอะไรบางอย่างออกมาจากมุมห้อง มันคือกุญแจอเนกประสงค์และเครื่องมือสะเดาะกุญแจ ของพวกนี้เป็นของดรูค แต่นี่ไม่ใช่ห้องของเขางั้นเหรอ ดูเหมือนว่าดรูคจะไม่ได้เป็นคนเอาของพวกนี้มาวางไว้ที่นี่นะ พอลองคิดดูดีๆแล้ว ทุกอย่างที่เราเห็นในห้องอื่นๆมีแต่ของที่สูญเสีย ดังนั้นของพวกนี้ไม่ใช่ของสะสม แต่เป็นของที่หายไป และของของรูธมีมากที่สุด เพราะเขาไม่ค่อยอยู่งั้นเหรอ ดูเหมือนเขาจะไม่ใช่คนที่ชอบความเรียบง่ายอย่างที่คิด เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นแบบนั้น งั้นเจ้าของที่แท้จริงของปราสาทหลังนี้ก็คือ ไอ้หมี มันมาแล้ว อ้าว มันมาเปิดมาแล้วหมี หมีขั้วโลก จู่ๆก็มีเสียงแปลกๆดังมาจากนอกประตู และดึงทุกคนออกจากห้วงความคิด เสียงของพวกผู้ช่วยตัวน้อยงั้นเหรอ ไม่ใช่ เสียงทุ้มต่ำกว่าผู้ช่วยตัวน้อย ฟังดูน่าจะตัวใหญ่ ทุกคนหลบไป กระชากตัวเอลิเซียและเควินออกไป วินาทีต่อมา มอนสเตอร์ขนาดมหึมาก็พังประตูเข้ามา และทุบกำปั้นลงบนจุดที่ทั้งสองยืนอยู่เมื่อสักครู่จนพื้นแตกร้าว มันดูแตกต่างจากผู้ช่วยแห่งความรักตัวอื่นๆนะ มันน่าจะเป็นผู้พิทักษ์ปราสาทแห่งนี้ เป็นหัวหน้าของผู้ช่วยทีมออกแบบ ฉันเคยเห็นมันที่ชายหาด ตอนนั้นมันยังเชื่อง และคอยช่วยสร้างสิ่งต่างๆให้ผู้เล่นที่ผ่านไปมา เชื่อง แล้วทำไมตอนนี้ถึงคลุ้มคลั่งขึ้นมาล่ะ หรือจะเป็นเพราะพวกเราบุกเข้ามาในห้องเก็บสมบัติที่ใหญ่ที่สุดในปราสาทหรือเปล่า มันเป็นมอนสเตอร์ระดับบอสที่คอยเฝ้าสมบัติ มันโกรธขนาดนี้เราคงหลีกเลี่ยงการต่อสู้ไม่ได้แล้ว มาสิครับ ใส่เดี่ยวไหมน้อง ยังไม่สู้อีกอะไรเนี่ย มาถึงขั้นนี้แล้ว เควินยกดาบใหญ่ขึ้นช้าๆ ก้าวไปข้างหน้า และถอนหายใจออกยาว และหายใจออกยาว <laughs> สัตว์ เควินนายแน่ใจเหรอ เราจะเอาชนะได้ไหม ต่อให้ไม่ชนะ อย่างน้อยฉันก็ถ่วงเวลาให้พวกเธอหนีได้ ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร ฉันจะแบกรับมันไว้เอง แต่ว่า ไม่เป็นไร บางครั้งเราก็ต้องฝืนตัวเอง ผู้ใหญ่อย่างพวกเราชินกับเรื่องแบบนี้แล้ว พอพูดจบ เควินก็ลากดาบใหญ่ที่มีเปลวไฟลุกโชนเข้าไปหาผู้พิทักษ์ขนาดใหญ่เพียงลำพัง ราวกับผู้กล้าที่แท้จริง แต่มันพุ่งเข้าหาเควินและปัดดาบใหญ่จนหลุดจากมือโดยที่เขาไม่ทันได้ตั้งตัว แต่เควินไม่ได้ตื่นตระหนก เขาฉวยโอกาสคว้าตัวมันไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้าง เพื่อถ่วงเวลาการเคลื่อนไหวของมัน เควิน เด็กหนุ่มมองไปที่เควิน ซึ่งกำลังพยายามฉุดกระชากลากดึง และเหลือบมองดาบใหญ่ที่อยู่บนพื้น คิดว่าทำได้ไหม นายนะ ฉันทำได้ ขณะที่เขายกดาบใหญ่ขึ้นมา คมดาบก็ดูเหมือนจะลุกโชนไปด้วยเปลวไฟ ที่คอของเขาปรากฏผ้าพันคอสีแดงสดที่ปลิวไหวไปตามลม สู้ในแบบที่นายชอบเลย เข้าใจแล้ว ตอนนี้ได้เวลาที่แกต้องชดใช้แล้ว โอ้ล็อกให้เลยว่ะ ดีขี้เกียจเปลี่ยน นมสิไอหมีนี่มันมีอะไรแปลกๆไหม
俺と一緒に戦ってくれ。
かわいい子たち、
เอลิเซียอิมแพค
あたしのことちゃんと見ててね。
เควิน เควิน โอ้โห มีเกาะอีก <laughs> ตึงไปไหนเนี่ย เอ้า เกาะมันหนานะวะ
かわいい子たち、あたしのことちゃんと見ててね。
สวยครับ ได้หมีมาแล้ว ทำได้แล้ว ฉันชนะแล้วจริงๆเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว นายเก่งมาก ทำได้ไม่เลว ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากได้รับดาบใหญ่จู่ๆร่างกายก็รู้สึกเบาขึ้น ราวกับมีพลังบางอย่างแผ่ฉานไปทั่วร่าง เพราะนายคือผู้กล้าที่ถูกเลือก ขอแค่มั่นใจในตัวเอง ก็จะแสดงพลังออกมาได้ หมายความว่าพลังของฉันถูกจำกัด และมีเพียงความมุ่งมั่นเท่านั้นที่จะทำลายผนึกที่ฉันแบกรับได้งั้นเหรอ ถูกต้องตามนั้นแหละ นายว่าไหม ผู้กล้าอีกคน ฉัน มันคือการจำกัดผนึกพลัง สรุปคือนายขอแค่นายเข้าใจอย่างถ่องแท้ ก็จะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ ไม่ เควิน ไอเซีย พวกนายต้องแอบทำอะไรลับๆแน่ๆ เช่น เด็กหนุ่มสัมผัสผ้าพันคอที่คอ จากนั้นก็แสดงสีหน้าลังเล และถอยหลังไปครึ่งก้าว เป็นไรไปอ่ะ ทำไมผ้าพันคอผืนนี้ถึงอยู่ตรงนี้ ฉันเพิ่งคลุมให้นายเมื่อกี้ ฉันปรับแต่งไอเทมด้วยโปรแกรม เหมือนที่สร้างดาบใหญ่เล่มนี้ไง ทำไมถึงไม่ชอบผ้าพันคอสีแดงสวยๆผืนนี้ล่ะ นายชอบมันถึงได้ซื้อกลับมาไม่ใช่เหรอ แต่มันดูไม่เหมือนของที่ผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือจะใส่ ถ้าอยากให้ผ้าพันคอปลิวไสวไปตามลม ต้องวิ่งไปมาตลอดเวลา ยืนรับลม และขยับร่างกายบ่อยๆ แต่แบบนั้นมันดูไม่สุขุมเลย แล้วนายชอบท่าทางแบบนั้นรึเปล่าล่ะ มือของเด็กหนุ่มสัมผัสผ้าพันคอสีแดงที่ไม่ได้สวมมานาน มันยังคงสดใสเหมือนในความทรงจำ ราวกับผ้าคลุมที่ปลิวไหวบนร่างของผู้กล้าทุกคนที่ก้าวสู่การเดินทาง อือ ฉันชอบ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว การเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้เกี่ยวกับความสุขุม ก็เหมือนกับที่ฉันเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักและสวยไง ผู้ใหญ่ก็มีหลายแบบนะ มีทั้งผู้ใหญ่ที่เคร่งขรึม ผู้ใหญ่ที่สดใสร่าเริง ผู้ใหญ่ที่สุขุม ผู้ใหญ่ที่ใจดี และแน่นอนว่ายังมีผู้ใหญ่ที่ทำโอทีอยู่ตลอด ผู้ใหญ่ที่ชอบไลฟ์สตรีม และผู้ใหญ่ที่ชอบหนังแปลงร่าง สิ่งสำคัญคือการรู้ว่าตัวเองควรเป็นผู้ใหญ่แบบไหน ใช่แล้ว ท่าทางการต่อสู้เมื่อกี้เข้ากับคำว่าผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือเลย นายออกโรงในยามคับขัน ช่วยเราขับไล่ศัตรู แถมยังใช้ท่าสุดเท่ที่ตัวเองชื่นชอบในการต่อสู้ด้วย คนที่ยึดมั่นในแนวทางของตัวเองแบบนี้แหละที่เรียกได้เต็มปากว่าผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือ ฉันแค่ทำไปตามสัญชาตญาณ แถมผ้าพันคอที่เควินสวมให้ฉันก็ให้บัฟด้วย ไม่ บัฟของอุปกรณ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโค้ด แต่ขึ้นอยู่กับผู้สวมใส่ต่างหาก ที่นายสามารถใช้พลังได้อย่างเมื่อกี้ เป็นเพราะฝีมือที่ยอดเยี่ยมของนายเอง นายทำได้ดีมาก นายไม่จำเป็นต้องเลียนแบบผู้ใหญ่อย่างฉัน จงชอบในสิ่งที่นายชอบต่อไป และเป็นผู้ใหญ่ในแบบที่นายอยากเป็น นั่นสินั่นสิ เมื่อนายหลงใหลไปกับความเท่ที่ตัวเองปรารถนา ฉันเชื่อว่าทุกคนที่ห่วงใยนายก็จะมีความสุขไปด้วย เควินแล้วก็เอลิเซียขอบคุณนะ ในขณะที่เขากล่าวคำขอบคุณ ค่าความรักก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆในบัญชีของเควินและเอลิเซีย เป็นตัวเองจนถึงที่สุด ฉันจะบอกผมฟ้าแบบนี้เหมือนกัน ขอบคุณทุกคน แต่ไม่จำเป็นต้องเอาความเท่มาให้กำลังใจฉันหรอก เพราะถึงยังไงท่าทางพวกนั้นมันก็ไม่ค่อยเข้ากับชีวิตประจำวันเท่าไหร่ หวังว่าจะไม่เป็นที่จดจำของทุกคนนะ <coughs> ฉันเข้าใจ แต่ท่าทางที่สง่าผ่าเผยของนายเมื่อกี้ถูกถ่ายทอดผ่านไลฟ์สตรีมให้แฟนๆทุกคนได้เห็นแล้ว เอลิเซียแปลงร่างละ <coughs> เอลิเซียแปลงร่างเลยว่ะ โคตรตึง หีบสมบัติอะไรวะ กดไปทันนี้อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมก็ ปานนี้ไม่เล่นนี้ก่อนแล้วนะ ไปแล้วเล่นได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ 48% นะครับ ไม่ยาวอยู่ ปานนี้ไว้ตรงนี้ก่อน พอละ ไม่ถึง 20 นาทีทำไม ไม่เป็นไร นับมันแต่ยาวเกินไป ถ้าเราเข้าต่อนะ ตั้งแต่เล่นมาอัลบั้มมันยังไม่มีอะไรใหม่นะ <laughs> ยังไม่มีอัลบั้มเข้ามาเลย ไม่เป็นไร ค่อยๆเป็นไป ค่อยเป็นไป ค่อยเป็นค่อยไปกันนะ ค่อยๆเป็นไป ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับ